เขมรอย่าซ่าค่ะ ทหารไทยบุกเดือดถึงปอยเปต สั่งปืนใหญ่ถล่มเดือด งัดรถถังซ้ำสนั่นกัมพูชาค่ะ อดีตนักรบดำค่ะ เล่าวีรกรรมเดือด เตือนความจำเขมร ทหารไทยบุกถึงปอยเปต สั่งปืนใหญ่ไทยถล่มหนัก งัดรถถังซ้ำสนั่นค่ะ สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายนค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อเวลา เก้านาฬิกา ที่สะพานมิตรภาพไทยกัมพูชา จุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึก อำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้ว หลังจากเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยค่ะ โดยร้อยทหารพราน หนึ่งสองศูนย์หนึ่ง ร่วมกับเจ้าหน้าที่ด่านศุลกากรอรัญประเทศ และตม.จังหวัดสระแก้วค่ะ ได้ทำการเปิดประตูด่านพรมแดนคลองลึก ฝั่งไทยตามปกติ และส่วนฝั่งกัมพูชายังคงเปิดด่านพรมแดนปอยเปตในเวลา เก้านาฬิกาช้ากว่าไทย หนึ่งชั่วโมงค่ะ โดยในฝั่งปอยเปตของประเทศกัมพูชานะคะ ได้มีคนไทยซึ่งทำงานอยู่ในฝั่งปอยเปต ประเทศกัมพูชาจำนวนมาก แห่มายืนออที่ริมประตูด่านพรมแดนฝั่งปอยเปต ก่อนเวลา เก้านาฬิกาค่ะ เพื่อรอเจ้าหน้าที่ตม.ปอยเปตเนี่ย เปิดประตูด่านพรมแดน เพื่อรีบเดินทางกลับเข้าฝั่งไทยค่ะ แล้วก็มีชาวกัมพูชาไม่น้อยเลยค่ะ ที่จะเข้ามาค้าขายในตลาดโรงเกลือ มายืนออรอข้ามด่านพรมแดนเข้าไทยเหมือนกันค่ะ ทำให้หน้าด่านพรมแดนฝั่งปอยเปต เนืองแน่นไปด้วยคนไทยและชาวกัมพูชาค่ะ เมื่อถึงเวลาเปิดด่านพรมแดนเวลา เก้านาฬิกา ทั้งคนไทยและชาวกัมพูชา ต่างยื้อแย่งกันรีบเดินทางเข้ามาในประเทศไทยค่ะ ซึ่งคนไทยจะรีบเดินทางกลับบ้าน แต่ชาวกัมพูชาจะรีบเดินทางเข้ามาค้าขายในตลาดโรงเกลือ เนื่องจากมีเวลาค้าขายได้เพียงวันละ เจ็ด ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ โดยพลตำรวจเอกณภัทรพงศ์สุภาพร ผู้กำกับตม.จังหวัดสระแก้ว ได้ระดมกำลังเจ้าหน้าที่ตม.จังหวัดสระแก้ว มาร่วมกันจัดระเบียบและอำนวยความสะดวกให้กับคนไทยและชาวเขมรค่ะ ซึ่งจากการสอบถามคนไทยบางคนค่ะ พูดแต่เพียงว่ามีคนไทยในฝั่งปอยเปต พูดกันว่าไทยและกัมพูชาจะปิดด่านพรมแดนคลองลึกภายในวันสองวันนี้ ขอให้รีบเดินทางกลับเข้าไทย จึงทำให้มีคนไทยในปอยเปตค่ะ แห่เดินทางกลับกันจำนวนมากเลย เมื่อสอบถามชาวกัมพูชาเกี่ยวกับกรณีที่สมเด็จฮุนเซน ประธานวุฒิสภาของกัมพูชา ปล่อยคลิปเสียงขณะพูดคุยโทรศัพท์กับนายกรัฐมนตรีของไทยว่าคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ซึ่งชาวกัมพูชาส่วนใหญ่ค่ะ บอกได้ยินแล้วแต่ไม่ยอมให้ความเห็นใดๆ ส่วนใหญ่จะเดินหนีสื่อมวลชนที่จะไปขอสัมภาษณ์ค่ะ โดยบอกว่าไม่อยากพูดเดี๋ยวกลับกัมพูชาแล้วจะถูกสอบสวนค่ะ ส่วนบรรยากาศบริเวณทางเข้าอาคารผู้โดยสารขาออกราชอาณาจักร ด่านตม.อรัญประเทศ ซึ่งเป็นวันที่สามของการเพิ่มมาตรการกดดันค่ะ ของกองกำลังบุรพาในการสกัดไม่ให้คนไทยที่ทำงานในบ่อนคาสิโน เว็บพนันออนไลน์ และสถานบันเทิงในฝั่งปอยเปต เดินทางออกนอกราชอาณาจักร ทำให้บรรยากาศเป็นไปด้วยความเงียบเหงา ไร้เงาทั้งนักพนันและพนักงานคาสิโนค่ะ มีแต่เพียงแรงงานสปป.ลาวค่ะที่ทำงานในประเทศไทยมาสแตมป์พาสปอร์ตต่ออายุวีซ่าค่ะ และชาวกัมพูชาที่ยังตกค้างอยู่ฝั่งไทยเดินทางกลับประเทศกัมพูชาเท่านั้นค่ะ โดยพันเอกเมธีคำเต็มค่ะ ผบชคทพหนึ่งสอง ร้อยเอกอาคมมงคลนำ ผบร้อยทพหนึ่งสองศูนย์หนึ่ง นำกำลังเจ้าหน้าที่ร้อยทพหนึ่งสองศูนย์หนึ่ง และชคทพหนึ่งสอง มาตั้งจุดตรวจคัดกรองสกัดไม่ให้คนไทยเดินทางออกไปเล่นพนัน และทำงานในบ่อนคาสิโนในฝั่งปอยเปตค่ะ เรียกว่าขณะนี้ค่ะด่านฝั่งปอยเปตเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่เดือดมากนะคะ เนื่องจากทหารไทยเองค่ะก็มีการกดดันและตอบโต้กัมพูชาอย่างหนักค่ะ ถึงขนาดที่ว่าทำให้บ่อนในปอยเปตซึ่งเป็นพื้นที่ที่หล่อเลี้ยงกัมพูชาด้วยรายได้จากคาสิโนค่ะ ล่าสุดค่ะทางด้านอดีตนักรบดำค่ะนายกรกฎเกตแก้วได้เล่าถึงวีรกรรมของทหารไทยในอดีตที่มีการบุกไปถึงปอยเปตโดยระบุข้อความว่าทหารไทยบุกถึงปอยเปตวันที่สองสิงหาคมปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบ คืนนั้นเขมรแดงได้ยกกำลังจำนวนมากบุกถล่มฐานตชด.ฐานทหารไทยที่บ้านสารรอชะงันและบ้านแสงอำเภอตาพระยาจังหวัดปราจีนบุรีทหารและตชด.ได้ยิงต่อสู้กันสุดกำลังแต่มีกำลังน้อยกว่าเขมรมากจึงเสียเปรียบเขมรไม่ปราณีทั้งคนเฒ่าคนแก่จัดการหมดเผาหมู่บ้านมอดไหม้ในกองเพลิง ทางพันเอกประจักษ์สว่างจิตได้สั่งให้ปืนใหญ่ยิงถล่มอย่างหนักจนลูกปืนแทบจะหมดคลังค่ะเขมรสูญเสียอย่างมากเขมรทิ้งศพไว้มากมายและได้ถอยกลับเข้าไปเขมรพันเอกประจักษ์ค่ะได้สั่งให้รถถังบุกถล่มไล่บดขยี้เข้าไปในเขมรบุกเข้าไปถึงปอยเปตค่ะจึงสั่งให้ถอนกลับมาเขมรคงจำได้นะพันเอกประจักษ์สว่างจิตได้รับฉายาวีรบุรุษตาพระยาค่ะ